เรากำหนดสติอย่างเดียวอยู่กับสัมมัญญะเนี่ยนะ สตินี่ทำให้เกิดสมาธิเราเอาแค่คณิกะสมาธิคือให้ทันปัจจุบันพอ แต่ถ้าเราเพ่งไปสติอย่าไปที่ความรู้สึกมากเกินไปนะก็เราเคยมีวาสนานิสัยเคยทำวิชาธรรมกายมาก็ดีวางใจที่กาย ศูนย์กลางกายคือเหนือสะดือ2 นิ้ว ล่างทรวงอกลงไปนั่นนะตรงนั้นนะศูนย์กลางกาย ถ้าเป็นวิชาธรรมกาย หรือทำวิชาไหนมาก็ดีมันก็จะปรากฏหมดเราก็มีหน้าที่ดูสติสัมปชัญญะที่จะทลายความ ติดยึดในอุปทานในสิ่งที่เราเคยทำในสัญญานั้น ในการปรุงแต่งรูปแบบนั้นก็คือวิชาธรรมกายวิชาอื่นวิชาไหนตอนไหนก็ช่างที่เราปรุงแต่งขึ้นมา เราทำลายการยึดมั่นก็จะทำลายได้ในสัญญาเก่าที่เราเคยทำแล้วมันจะฟุ้งขึ้นมา ทำเราให้อาจจะได้ให้เราเห็นดวงแก้วเห็นองค์พระ ตามกำลังของเราบุญบารมีของเราที่เราเคยทำมา วิชาอื่นก็เหมือนกันก็จะขึ้นมาหมดแล้วก็มีสติสัมปชัญญะทำลายความยินดีไล่เรื่อยไป จะมีตาทิพย์หูทิพย์มีไอ้นนมีไอ้นี่ระลึกชาติอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจเราสนใจแค่สติสัมปชัญญะ2ตัว ทำไปกันอันนี้นะ อันนี้ก็เรียกว่าเห็นกายในกายนะยกมือนะคราวนี้ ตอนที่ข้าพเจ้ามาแยกตัวจากครูบาอาจารย์นะพ้นนิสัยแล้วแล้วก็มาตั้งสำนักอยู่ มันมีเราก็เข้าถึงธรรมะตั้งแต่พรรษา มั่นใจตั้งแต่พรรษา3จะขึ้นพรรษา4พรรษา4ก็เผยแผ่ธรรมแบบแนววิชา ใช้กำลังภายในก็คือวิชาธรรมกายที่เคยทำเอาไว้มันปรากฏขึ้นมาแล้วก็ใช้กำลังส่วนนั้นเผยแผ่ คนได้ธรรมะกันมากมายโดย วิธีการนั้นเพราะว่าเคยปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้ามา ก็ฝึกวิชาธรรมกายบ้าง แล้วต่อมาก็มาเป็นวิชาแบบว่าถูกตรึงกางเขนพอพรรษา5มาแนวใหม่ทรมานร่างกายถูกตรึงกางเขน เวลาพูดธรรมะไปปุ๊บเนี่ยตัวเองต้องรับบาป <laughs> เวลานั่งสมาธิล้างอารมณ์ปรากฏว่าเห็นตัวเองถูกตรึงกางเขน จะเป็นอะไรก็ช่างนะไม่ต้องไปคิดว่าตัวเองเป็นพระเยซูหรือเป็นอะไรละ เดี๋ยวก็จะหาว่าปรุงแต่งแต่ความจริงมันก็ปรุงแต่งกันแหละ แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเหมือนของจริงมากมันก็มาเรียกมันล้างสัญญาลบสัญญาเก่า กันนี้ต่อมาพรรษา6 ถึง 10เนี่ยก็มาคล้ายๆออกจากนิสัยมาบำเพ็ญเพียรแล้วก็นี่มาอยู่ ตั้งสำนักอยู่หลังโรงพยาบาลจะดิดกันนี้ลงข่าวหนังสือพิมพ์เกียวกาวเลย ลงไปเป็นปีๆ แล้วก็ผ่านมาปี2 ปี3 ปีจนกระทั่งครบ พรรษา10ในระหว่างที่เกิดเรื่องกับคณะสงฆ์ก็ดีเกิดทางการบ้านการเมืองเขาจะให้ไปถล่มสำนักก็ดีเนี่ย ก็ข้าพเจ้าก็ไปศึกษาวินัยเพิ่มเติมจากวัดพระแท่นศิลาอาสน์เนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายของธรรมยุทธ์ จากหลวงพ่อถนอมก็ถือเป็นครูบาอาจารย์ องค์หนึ่งที่ท่านสอนวิชาวินัยให้เรา นะหลวงพ่อถนอม ท่านก็พรรษาจะมากกับสมเด็จญาณสังวร เมื่อก่อนท่านเคยอยู่วัดบวรในสมัยรุ่นของ หลวงพ่อโอภาสี รุ่นเดียวกันท่านก็เล่าประวัติให้ฟังกันเราก็ได้ไปฝากตัวเรียนวินัยด้วย เพราะนั้นอยู่มาจนกระทั่งทุก10 พรรษาเพราะว่า แล้วก็ได้มาปฏิบัติธรรมอยู่บนเขาบ้างมาบำเพ็ญเพียรอยู่บนยอดเขาแล้วเสร็จเรียบร้อยถึงเวลาก็ลงไป <laughs> อยู่ใน สำนักที่อยู่หลังโรงพยาบาลเมืองอุตรดิตถ์ คราวนี้พรรษาตั้งแต่พรรษา11ขึ้นมาก็มาอยู่บนเขาอยู่3ปี11 12 13ทำกระท่อมหลังนิดๆเล็กๆไป กว้างประมาณสักวาหนึ่งยาวมาสักวาเศษ นะบันไดไม่มีละก็พอที่จะปีนขึ้นไปนั่งเข้าไปอยู่ได้ ทำมันเหมือนรังนกเลยแต่ว่าคุ้มแดดคุ้มฝนแล้ว ก็สบายดีเหมือนกัน นะไปอยู่บนเขา3ปีแล้วก็ลงมาอยู่ตีนเขา มันสะดวกในการที่เรียกว่าเรามารับฉันอาหารหน่อยนึง นะ ตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่เขาโคมารวมๆ30กว่าปีแล้วประมาณ มาอยู่ตั้งแต่ประมาณพ.ศ. 2530 31อะไรเงี้ยมาถึงตอนนี้2566แล้ว แล้วก็ปฏิบัติเรื่อยมาเนี่ยก็เจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยในแนวสัมมัญญาบัพพะเนี่ย ดู ยกมือจับความรู้สึกเนี่ยตอนบวชใหม่ๆเนี่ยโอ้ยทุกกระเบียดนิ้วเลยอะไรอะไรก็ไม่เอาทั้งหมด สมัยเป็นฆราวาสอยู่วัดธรรมกายเนี่ยเรารักษาศีล8เนี่ยทีวีก็ไม่ดูไอ้นนก็ไม่ดูเพลงก็ไม่เอา ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นเคร่งครัดเรื่องศีล พอมาอยู่เป็นพระเนี่ย ตอนแรกก็ยังไม่เคร่งครัดหรอกว่าอยู่วัดเดียวว่าเขาถือธรรมเป็นใหญ่ไม่ได้ถือวินัยเป็นใหญ่ นะก็ยังมีจับเงินจับทองมั่งแล้วก็ไปไหนแต่รองเท้าไม่ใส่นะ เคร่งครัดเลยจับความรู้สึกทุกอิริยาบถ ถึงขนาดที่เรียกว่าเราจะเดินทางไปศึกษาวิชาจากครูบาอาจารย์ทางสายอีสานเนี่ย นะเดินกำหนดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยบิณฑบาตบางทีก็บิณฑบาต รูปเดียว นะ มีแต่ว่า มีปัญหามากแต่เราเคร่งครัดตอนนั้น นะถือมั่นในข้อวัดข้อวินัย นะข้อปฏิบัตินะเจริญสติปัฏฐานสี่มาก นะ แล้วจนตอนหลังนี่มา หนีจากครูบาอาจารย์ไม่พ้นเนี่ยพรรษา3ก็เลยกลับไป แล้วจนกระทั่งพรรษา3ก็ปลายๆนั่นก็ได้จะเข้าก่อนเข้าพรรษา4ก็ได้ธรรมะ ที่มั่นใจแล้ว นะครับ 4-5 นี่ก็เป็นการสลาย สนองคุณครูบาอาจารย์ด้วยการใช้วิชาตัวที่ตัวเองได้สนับสนุนที่ได้ตัวเองศึกษามาตามแนววิชา ที่เคยปรารถนาให้พระพุทธเจ้านะ ก็ปล่อยวางส่งคืนสลัดคืนเนี่ย เพราะสิ่งใดที่ก็เคยทำไว้มันก็ขึ้นมาก็ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่มีสัมปชัญญะมีสติสองตัวแค่นั้นเอง ทีนี้มายุคปัจจุบันเนี่ยเราก็มาดูว่าความรู้สึกมันไม่ได้มีในอิริยาบถนั้นอย่างเดียวอารมณ์ให้ใจเข้าออกเนี่ยที่เคยทำอยู่เนี่ยมันก็มีความรู้สึกอยู่กระทบที่ปลายจมูกก็เลยมาสอนเรื่องความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูก ถ้าดูความรู้สึกที่เอาสติดูความรู้สึกมากเข้ามากเข้าเนี่ยให้ดูในความรู้สึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้ชัดเจนต่อเนื่องบัดเดี๋ยวมันก็เข้าไปสู่แน่นหน้าอกเครียดศีรษะและก็โปร่งได้เหมือนกัน แล้วก็ง่ายดี แต่บางครั้งก็กำไม้กำมือช่วยเนี่ยมันก็ทำให้เห็นชัด แต่ดูลมแล้วมัน ยังไม่แข็งไม่แรงพอกับไม้กำมือจับความรู้สึกนึบหนึ่ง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 นิ้วนางที่มันสัมผัสอุ้งมือดึงออกมันก็จะนึบหนึ่งนึบหนึ่ง แล้วก็จับอย่างนั้น แต่ปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่าจะก็ มันก็ผสมผสานกันในสติปัฏฐานสี่บัพพะอื่นเนี่ยบางทีก็ อย่างเรานั่งหลับทั้งคืนเนี่ยนี่ก็นั่งก็รู้ชัดเรานั่งเฉยๆรู้ชัดนั่งเดี๋ยวก็ยืดหลังตรงบ้างเดี๋ยวก็พิงพนักพิงบ้างอะไรอย่างเงี้ยหลับๆตื่นๆถ้าก่อนสว่างแล้วก็ เอาขึ้นไปนั่งกับพื้นให้มันเต็มที่หน่อยแล้วก็สำรวมสติไม่ให้เผลอไปเรื่อยๆแล้วมันก็ทับทวี ตัวสติสัมปชัญญะไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นแน่นเครียด ถึงที่สุดแล้วก็เราก็ดูบางทีก็ บังคับด้วยอำนาจสมาธิ นะให้ถึงที่สุด บางครั้งมันไม่ถึงที่สุดมันคาค้างแล้วก็ต้องดูแบบปล่อยวางแล้วก็ดู มองไปที่สัมปชัญญะให้ชัดเจนแล้วมันก็จะต้องหลุดออกมา แต่การที่ว่ามีสติเราก็ถ้ามีจิตของเราที่บริบูรณ์ นะมีสัมปชัญญะที่ชัดเนี่ยมันก็จะทำให้ได้เกิดที่เรียกว่าการเต็มบริบูรณ์ที่ สมบูรณ์กว่า เพราะการดูก็สติสัมปชัญญะแบบปล่อยวางให้มันไปที่สัมปชัญญะเนี่ยนะบางทีอัตตามันยังไม่เต็มที่ วิปัสสนาได้จริง แต่จิตของเราเนี่ยมันยังไม่เต็มที่ แต่ถ้าดูจิตเต็มที่ได้จริงเนี่ยบางที เราเคยได้วิปัสสนาแล้วมันก็จะเกิดการสั่นเล็กๆๆๆๆถ้ามันจิตของเราไปเต็มที่ เล็กๆทั่วกายเนี่ยว่าวิปัสสนาก็ไม่ค่อยชัดแต่มันก็ผ่านแล้วล่ะ เพราะนั้นเราจะดูจิตนำหน้าหรือจะดูวิปัสสนา จิตนำหน้าวิปัสสนาตามหลังหรือวิปัสสนานำหน้าแล้วก็ นะครับวิปัสสนานำหน้าสมถะตามหลัง <laughs> นะ ก็อยู่ที่เราจะ ก็เรียกว่าเห็นกายและกายในกายดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกเรื่อยไป นะให้ชัดเจนต่อเนื่องจากหยาบไปสู่ละเอียดแล้วมันก็จะแน่นหน้าอก นะแล้วก็ดูในความแน่นเนี่ยดูที่ใจเต้นเนี่ยถ้ามันมีเล็กๆเนี่ยถ้ามันไม่มีใจเต้นแล้วก็ดูถ้าท้องมันว่างๆเรารักษาศีล8ศีล227แล้วไม่ทานอาหารหลังเที่ยง ท้องว่างๆมันจะมีน้ำย่อยออกเราก็ดูที่น้ำย่อยออกก็ได้หรือไม่งั้นเราเคยยกของหนักหลังตึงเนี่ย แล้วก็เข้าที่นั่งสมาธิเราหลังจากที่เราปล่อยลมไปตามท่องโลกอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็กลับว่า พอเข้าที่นั่งสมาธิปล่อยวางส่วนอื่นหมดแล้วเราจะเห็นเส้นหลังหรือศีรษะมันตึงเราก็มองดู เอาสติเราดูที่ความตึงหลังดูไปเรื่อยๆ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 ประคองไปเรื่อยๆจนกระทั่ง พอสติมันถี่ขึ้นความเส้นหลังมันก็จะตึงตึงบางทีมันก็อาจจะปล่อยวางบางครั้งมันก็จะดูแบบปล่อยวาง นะมาแล้วมันค่อยๆผ่อนคลายกระจายแบกการแบกรับเนี่ยไปทั่วร่าง มันก็คลายได้แล้ว แต่บางครั้งเราก็ต้องเพ่งเล็งดูการตึงหลังเนี่ย ไปที่รวมสติของเราจิตจะได้อยู่ตรงนั้นจนกระทั่ง